น้ำปิงเป็นเด็กจิ้มลิ้มน่ารักสดใส การเรียนก็ดี กิจกรรมก็เด่น แต่กีฬา เออ ไม่ได้เลย ถือว่าเป็นเด็กที่เก่งรอบด้านกันเลยทีเดียว จนใครๆ ต่างก็อยากจะเป็นแบบน้ำปิง และน้ำปิงเป็นเด็กม หก ที่กำลังจะขึ้นมหาลัยนี่ซึ่งเรารู้กันอยู่ว่าน้ำปิงเป็นเด็กที่ขยันมาก ว่างก็อ่านหนังสือ เล่นดนตรีที่ชอบ หรือทำอะไรต่างๆ ที่คิดว่าจะสามารถพัฒนาตัวเองได้อยู่ตลอดเวลา มีหน้าตาที่เป็นมิตร ใจดี ยิ้มหวาน ขี้เล่น จึงทำให้เธอเป็นที่รักของหลายๆคน และนี่ยี่หวา เพื่อนสมัยม.ต้นที่ไม่ได้เจอกันนาน จึงได้พูดคุยแลกเปลี่ยนชีวิตม.ปลายของกันและกัน น้ำปิงนั้นได้เล่าว่า ชีวิตวัยม.หก ของเธอมีแต่เรื่องให้เครียดและกดดันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนและอื่นๆอีกมากมายรอบตัวเธอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพ่อแม่หรือคุณครู ต่างอยากให้เธอนั้นเรียนครู หมอ อาชีพข้าราชการอื่นๆ ตัวของน้ำปิงนั้นอยากเรียนนิเทศมาก แน่นอนว่าคงไม่มีใครเข้าใจในสิ่งที่น้ำปิงอยากจะเรียน แต่แล้วอยู่ๆก็มีเรื่องเข้ามาที่ทำให้ชีวิตของน้ำปิงเกือบพังทลาย ยี่หวาก็ชวนน้ำปิงไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็ยื่นพอร์ตให้น้ำปิง portfolio อ่ะ ลองนี่ ช่วยได้นะ หลังจากที่เขาเจ้าเพื่อนสนิทของน้ำปิง ได้ยินแบบนั้นจึงรู้สึกตังหงิดในใจ จึงได้ไปถามกับกินเพื่อนที่นั่งโต๊ะข้างๆของน้ำปิง
กิน กิ่นช่วงนี้เธอเห็นน้ำปิงมาโรงเรียนไหมอะ
เห็นช่วงนี้ไปกับยี่หวาบ่อยๆอ่ะ เมื่อกี้ก็น่าจะไปห้องน้ำกัน ลองเดินไปดูนะ
อ๋อโอเคขอบคุณนะ
จากนั้นเขาเจ้าก็เดินไปทางห้องน้ำเราได้เห็นว่า น้ำปิงกับยี่หวากำลังมั่วสุมกันอยู่ เขาเจ้าตกใจจึงรีบดึงแขนของน้ำปิงออกมา
เฮ้ย ทำไมทำแบบนี้อ่ะนี่มันไม่ใช่แกเลยนะ
แกจะเข้าใจได้ยังไง ชีวิตแกอะสบายจะตาย ไม่มีใครมากดดัน ชีวิตฉันอะมีคนกดดันทุกอย่าง ทำอะไรก็ไม่ได้ เข้าใจบ้างไหม
แล้วความฝันของแกอ่ะไม่อยากทำมันแล้วเหรอลืมมันไปหรือยังมหาลัยที่แกอยากเข้าคณะที่แกอยากเรียนอ่ะความฝันเลยนะเว้ยไอดอลที่แกอยากเจออ่ะมันจะได้เจอไหม รักแกนะเว้ย เรามาทำความฝันให้มันเป็นจริงเถอะ
อืม เรามาทำความฝันให้มันเป็นจริงด้วยกันนะ
สุดท้ายน้ำปิงกลับไปเรียนหนังสือ หันมาตั้งใจเรียนทำสิ่งที่ชอบเหมือนเดิม ผลของการกลับตัวทัน
อ้าวมาได้ไงเนี่ย มีอะไรกันหรือเปล่า
นี่ดี จะติดมหาลัยแล้วนะ
เฮ้ยจริงดิ
ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณนะแก
ทำให้น้ำปิงติดมหาลัยที่หวัง และไม่สนว่าใครจะมองยังไง
บุหรี่ไฟฟ้าถือเป็นสินค้าต้องห้าม บุคคลที่มีบุหรี่ไฟฟ้าถือไว้ครอบครอง ถือว่ามีความผิดทั้งผู้นำเข้า ผู้ขาย และผู้ใช้ เมื่อเจ้าหน้าที่พบเห็นความผิดซึ่งสามารถเข้าจับกุมได้ กรณีเป็นผู้นำเข้า มีโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี หรือปรับเป็นเงิน ห้า เท่าของสินค้าที่นำเข้า หรือทั้งจำทั้งปรับ กรณีจำหน่ายจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน หกแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนกรณีผู้สูบหรือผู้ที่มีบุหรี่ไฟฟ้าถือไว้ครอบครอง ถือว่ามีความผิดในฐานครอบครองสิ่งที่นำเข้ามาโดยผิดกฎหมาย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับเป็นเงินสี่เท่าของราคาสินค้า บุหรี่ไฟฟ้าทำให้เกิดมะเร็งปอด หากสูดดมอาจก่อให้เกิดการระคายเคืองปอดได้ และเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดเป็นโรคหอบหืด บุหรี่ไฟฟ้ายังเป็นส่วนหนึ่งในการเกิดโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ ความดันโลหิตสูง พูดมาขนาดนี้ละ ยังไม่เลิกกันอีกเหรอ บอกแล้วก็ไป